ครับกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อนะครับในช่วงที่ 2 เราก็ยังอยู่ที่เรื่องของข้อพิพาทระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนนะครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาใช้อะไรไปฟ้องร้องนะครับคือเขาอ้างข้อกฎหมายสากลนะครับบอกว่า
ครับ
จีนเนี่ยเข้ามาลุกล้ำน่านน้ำของเขานะครับในขณะที่จีนก็โต้กลับนะครับว่าข้อกฎหมายที่ทางฟิลิปปินส์เนี่ยนำมาอ้างอิงในข้อฟ้องร้องเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ถูกมันไม่ตรงประเด็นซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับกรณีพิพาทเกี่ยวกับพื้นที่ของน้ำเท่านั้นไม่เกี่ยวกับพื้นแผ่นดินที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำก็คือไอ้เจ้าโทมัสโชนี้เองนะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็ออกมาอ้างอิงนะครับบอกว่า
ครับ
ไม่จริงจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะไอ้โทมัสโชหรอกน่านน้ำทั้งหมดนี่แหละที่เขาฟ้องร้องกันนะครับ
ครับ
ในคำฟ้องร้องเนี่ยทั้งหมด 4,000 หน้าเลยทีเดียวนะครับที่ยื่นฟ้องไปกับทาง
菲律宾方面推进国际仲裁的事实，
ศาลของสหประชาชาตินะครับ
就是要掩盖其
<clears throat> ตอนนี้ทาง
非法
สื่อของจีนซึ่งเป็นของทางการจีนนี่แหละนะครับเขาก็ออกมาเริ่มมีเสียงออกมาตอบโต้เหมือนกันนะ
侵占中国领土的图谋和在南海挑事的企
ครับ
ครับบอกว่าการที่ฟิลิปปินส์เนี่ยทำตัวแบบนี้มีการฟ้องร้องแบบนี้เนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยทำตัวเหมือนกับบ่างช่างยุ
图，是滥用国际法律手段政治挑衅。
นะครับที่จะยุยงให้ทางชาติตะวันตกก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับเข้ามายุ่งย่ามแล้วก็วุ่นวายในภูมิภาคนี้
这也再次表明，中菲之间的争端是领土争议，不适用于
นะครับซึ่งจีนเขาบอกว่าไม่สำเร็จหรอก
国际海洋法公约。
ครับ
นะครับยังไงยังไงแถวนี้แล้วหรือว่าทั้งโลกด้วยซ้ำไปเขาบอกเขาใหญ่สุดแล้วตอนนี้นะครับจีนเขาไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวใครอีกนะครับและก็ถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์จะบอกว่า
我们绝不允许菲律宾非法侵占中国的仁爱礁，
อเมริกาก็หนุนหลัง
也绝不允许
ในขณะที่อาเซียนเนี่ย
菲律宾破坏
ก็ให้การหนุนหลังอยู่เพราะว่าหลายประเทศก็มีข้อพิพาทกับ
南海各方行为宣言，
ทางจีนอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
<clears throat> แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับตอนขึ้นศาลนะครับยังไงยังไงฟิลิปปินส์ก็ต้องหัวเดียวกับเทียมลีบนะครับ
也绝不允许菲律宾方面在仁爱礁修建设施。
ต้องขึ้นศาลคนเดียวนะครับอเมริกาจะไปยืนคู่ด้วยก็ไม่ได้นะครับจะชวนอาเซียนจะชวนเวียดนามอะไรไปเป็น
อืม
คู่กรณีด้วยเนี่ยอาเซียนก็ อย่างที่เห็นนะไม่เอากันจะแทบจะทุกประเทศเลยนะครับ
ครับ ครับ คือถ้าจะดูในแง่นี้แล้วเนี่ยถ้าเราจะกล่าวว่านะมันเป็นศึกนอมินีนี่จะพอได้ไหมหมายความว่า
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยทางของจีน
ครับ
นี่ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่บอกนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ ครับ
เขาจะเข้ามาณอะไรยังไงเวลาใดก็ตาม
ครับ
แม้แต่กระทั่งโครงการ2ล้านล้านบาท ที่ล่มไปเนี่ย
ครับ ครับ
นะที่เพิ่งล่มไปเนี่ยคนที่เสียใจเก๊กซิมมากที่สุดเนี่ยคุณว่าใคร
ผมไม่กล้าพูด
แหล่งข่าวที่เขาบอกว่าเนี่ย
<laughs> ครับ
สาธารณรัฐประชาชนจีน
อ๋อครับ
เสียใจที่สุด อย่างเช่นที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เหรอฮะ ครับ
โครงการรถไฟความเร็วสูง
อ๋อครับผม
มีแล้วเรียบร้อย
อืม
พม่าไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมฮะเพราะว่าก่อนหน้าที่เขามาเนี่ยเขาก็เห็นไหมโครงการต่างๆนี่มาแล้ว
ครับ อืมครับ
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยโครงการนี้ของเรา2 ล้านล้านพับไปก็เพราะ
อืม
นี่แหละจีนนี่เสียใจที่สุดแต่คราวนี้เนี่ยถ้าจะดูโครงการที่พี่ต่อว่าพี่อิทธิเดชว่านี่นะครับอเมริกาเนี่ยยืนเป็นแบ็คหลังอยู่
อืมครับ ครับ อืมครับ
ฟิลิปปินส์ตอนนี้ฟิลิปปินส์ก็อาจจะ
ครับ
เหมือนกับว่าได้กำลังใจ
อืมใช่ครับ
อย่างสูง นะฮะแต่ณเวลาหนึ่งเนี่ยเรื่องของยุทธศาสตร์ของการทางการทูตเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะคาดการล่วงหน้าไกลไม่ได้นะครับ
อืมใช่ครับอืม
มันจะต้องเหมือนกับว่าจังหวะต่อจังหวะหรือช่วงเวลาต่อช่วงเวลาหรือสถานการณ์ต่อสถานการณ์
ครับ อืม อืมใช่ครับ
ใช่ไหมครับวันนี้ฟิลิปปินส์อาจจะเป็นรองจีนอาจจะได้เปรียบ
ใช่ครับ ครับ อืมครับ
แต่ช่วงหน้าเนี่ยเวลาตัดสินจริงๆเนี่ยผมว่าไม่แน่เหมือนกัน
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับก็ต้องอยู่ที่ศาลละนะครับอาจจะหมั่นไส้จีนหรือเปล่าแหมใหญ่เหลือเกินนะครับก็ต้องดูถึงตอนนั้นนะครับแต่ถ้าฟิลิปปินส์เนี่ยจะหวังให้ทางอาเซียนเราเนี่ยเป็น
ครับ <laughs> ครับ
backup ให้เป็นคนคอยหนุนหลังให้นี่ต้องบอกว่าเสียใจด้วยจริงๆนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กัมพูชานะครับ ก็มีความพยายามเหมือนกันนะครับบอกว่าเฮ้ยอาเซียนเรารวมกันไหมสู้กับจีนสักครั้งหนึ่งแหมมัน
ครับ
ลุกล้ำเข้ามาเยอะแยะเหลือเกินนะครับปรากฏว่าไม่มีใครเอาเลยสักชาติเดียวนะครับคือเสียงแตกกันหมดเลยบอกว่าประเทศใครประเทศมันนะครับมีเรื่องกันไปก็ฟ้องกันไปนะครับแบ่งออกเป็นประเทศประเทศซึ่งจีนบอกโอ้โหขนมหวานเลย
ครับ
ซึ่งจีนเขาคัดค้านมาตลอดเหมือนกันที่อาเซียนเนี่ยพยายามจะรวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็ต่อรองกับอาเซียนจีนบอกไม่คุย
อืม ครับ
ถ้าคุยมาเรียงมาทีละคนทีละคนเข้ามา ถ้ารวมหัวกันมาว่าไม่สู้
ครับ
ทำนองนั้นนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าจีนปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นมวยเนี่ยเขาเรียกว่ามวยได้ใจ
ครับ โอ้แน่นอนครับ
มวยได้ใจเลยเนี่ยจะต่อย 12 ยกจะต่อย15
อืม
ยกเนี่ยจีนบอกสบายๆสบายๆเลย
อืม โอ้ย30ยังได้เลยโอลิมปิกคราวที่แล้วเป็นไงแล้วครับแก้วพงประยูนโอ้โห
ครับ <laughs>
<laughs> ยังสู้ไม่ได้เลย
ก็คือหมายความว่าเขามีบทบาทสูงมาก
อืม อ๋อครับผม
ในภูมิภาคจะภูมิภาคเอเชีย
ครับ
หรือภูมิภาคเอเชียหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามีบทบาทสูงมากเอาแค่ไทยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็เหมือนกัน
อืมครับ ใช่ครับก็ยังต้องเกรงใจเขาเหมือนกันนะครับหลายอย่างก็ยังต้องพึ่งพาเขาอยู่นะครับ
ใช่ไหมครับ ครับ อืม
แหมแต่ก็ยังไงยังไงก็มีศักดิ์ศรีสักหน่อยนะครับเรื่องที่แบบมันไอ้นั่นจริงๆก็
เมื่
เถียงเขาสักนิด
อกี้คุณอิทธิเดชบอกว่าอยากจะให้ไทยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ในกระบวนการที่
คือจริงจริงๆเนี่ยเราเนี่ยไม่ค่อยจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับเขาโดยตรงเราไม่มีข้อพิพาททางทะเลกับจีนนะเราก็เลยเหมือนกับว่าวางตัวเป็นกลางนะครับในการประชุมอาเซียนเราก็แบบจะว่าไงก็ว่าตามกันนะครับเราก็ไม่ได้ค้านหรือว่าไม่ได้สนับสนุน
จะ ครับ อ๋อ ครับ แต่ลำพังผมว่าเนี่ยปัจจุบันในเมืองไทยเองเนี่ยจะเอาตัวให้รอดเนี่ยก็ลำบากเต็มทีแล้วนะ
นะครับ โอ้โหทะเลาะกันเองก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> จะไปตีกับชาวบ้านนี่สงสัยจะแย่เหมือนกันไม่รู้จะเอาอะไรไปตีกัน
<laughs> นะ ใช่
นะฮะ ศึกสามด้านเลยคราวนี้นะครับ
การเมือง การเมืองในประเทศยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
โอ้โห
ใช่ไหมครับแต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือไทยเขาก็รักษาเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์หรือสัมพันธภาพ
ครับหลาย ฮะ อืมครับผม
กับระหว่างประเทศเนี่ยกับจีนเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพี่ใหญ่
ครับ
ยอมให้เป็นพี่ใหญ่เลย
อืม ครับ
นะครับ
ครับใช่ครับ
หมายความว่าถ้าจะไปที่โน่นหรือใครหรือชาวจีนจะมาที่นี่นะก็สบายๆว่าอย่างนั้น
ครับผม ก็เดี๋ยวยังมีเรื่องของประเทศจีนอีกเหมือนกันนะครับนอกจาก ข้อพิพาทระหว่าง จีนกับฟิลิปปินส์แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมี
ครับ
เรื่องราวที่เกี่ยวกับจีนที่เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวบ้างนะครับอย่างเมื่อสัก2สัปดาห์ที่แล้วนี่ประเทศไทยเรานี่เรื่องของนักท่องเที่ยวจีนนี่ก็ถือว่าโด่งดังพอสมควรนะครับที่นักท่องเที่ยวจีนที่ไปทำเรื่องทำราวที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ เรียกว่าเชียงใหม่เนี่ยทะลักด้วยคนจีนว่าอย่างนั้น
นะครับ ครับจากภาพยนตร์นะฮะภาพยนตร์เรื่อง Lost
มากันแยะเลย Lost in Thailand
ครับตอนนี้ก็ Lost กันใหญ่เลยเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเนื้อหอมมากๆนะครับเนื้อหอมยังไงนั้นเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงหน้าครับพักสักครู่ครับ
ครับ ครับ